ผมวันนี้อยู่กับผมกรทัพนะครับในประเทศของเลซี่นะครับผม วันนี้ผมจะพา ทุกคนมาดูวิธีการหาเงินของผมนะครับคือผมได้ทดลองมาแล้วนะว่าสำหรับผมนะครับย้ำนะครับว่าสำหรับผมคนอื่นผมไม่รู้การฟาร์มรอบเมืองทั้งหมดของผมยกเว้นหินเนี่ยนับหมดเลยนะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนี่ตั้งแต่เริ่มต้นถึงนี่ถึงจนถึงเนี่ย รอบไปเงี้ย ผมใช้เวลา1ชั่วโมงในการฟาร์มนะครับผม และก็สิ่งที่ได้ก็คือ เงินไม่ถึงหมื่น เงินไม่ถึงหมื่น ใช่ละคือเวลาเสียไป1ชั่วโมง ผมก็เลยมีวิธีหนึ่งก็คือวิธีจีเหล็กนะครับผมอันนี้นะครับย้ำสำหรับคนที่ต้องการเงินเท่านั้นนะครับคือคนที่แบบฟาร์มรอบเมืองเงี้ยเขาต้องการอัญมณีพวกสะเก็ดพวกอัญมณีอะไรเงี้ยเอาไว้ตีอาวุธเอาไว้ตีของนะครับผมแต่สำหรับมือใหม่อ่ะคือยังไม่มีอะไรเลยอ่ะคือต้องการเงินก่อนเพื่อจะเอาไปซื้อรถ50โลนะครับคือรถคันเนี้ย นะไอ้รถคันตรงกลางอ่ะนั่นแหละ50โลนะครับเอาไว้ตั้งตัว หลังจากนั้นก็ค่อยฟาร์มรอบเมือง คือผมแนะนำว่าจีเหล็กนะครับเป็นวิธีที่ดีที่สุด ในณสำหรับมือใหม่นะครับแต่ว่าไม่นับเงิน OC นะ ถ้าคุณรวยอยู่แล้วถ้าคุณแบบ OC คุณแบบมีตังค์เยอะอะไรเงี้ยคุณซื้อเงินเลยก็ได้แต่ว่าอันนี้ผมแนะนำคนที่สำหรับสายฟรี แบบว่าไม่มีอะไรเลยก็คุณมาจีเหล็กเงี้ยให้ครบ500นะครับแล้วคุณก็โพสต์ขาย ผมเห็นเมื่อคืนโพสต์ขายกันอะ 15,000นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจีเหล็กเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะลองจีดูนะตอนนี้ผมมีในตัวแล้ว10อัน เอ้ยผมมีในตัวประมาณ16อันแต่เกียนะถ้าจำไม่ผิดนะครับตอนนี้มี20อันแล้วนะเดี๋ยวผมจะลองแบบจับเวลาดูว่า จีเหล็กทั้งหมดกี่นาที มันอาจจะน่าเบื่อหน่อยนะเราก็เปิดเพลงฟังไปด้วยใน YouTube นะครับแล้วก็จีไปเรื่อยๆนะครับ เดินเดินวนไปจีไปนะครับ ไม่น่าเบื่อหรอกประมาณสัก ผมให้ขั้นต่ำอะไม่ถึงชั่วโมง มั้งนะสำหรับผมอะ เราลองดูแต่ผมจะรีไปนะครับว่า จีเนี่ยทั้งหมดใช้เวลากี่นาทีตอนนี้เที่ยง48แต่ผมจะดูว่าครบ500จะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเริ่มเลยรีเลย แล้วก็วนประมาณ5รอบอ่ะก็น่าจะครบพอดีนะครับ5รอบนิดๆหนึ่งนะครับ ตอนนี้อาหารน้ำอาหารเราก็เริ่มจะหมดแล้วแต่ว่าเราพกปิ่นโตมาด้วยอันนึงนะครับปิ่นโตผมเยอะ30อันนน จริงๆผมต้องการมรกตไหมบอกเลยว่าไม่ต้องการนะครับเพราะว่าตอนนี้ มันเยอะมาก ไพลินผมมี100กว่า มรกตผมก็มีเกือบ100อ่ะหัวใจทับทิมผมมี100ยังไม่รวมเศษอีกอ่ะเพราะว่าผมเป็นคนฟาร์มแล้วเก็บไงผมเป็นคนฟาร์มแล้วไม่ขายเพราะว่าจะเอาไปตีอาวุธตีบูปินอะไรเงี้ยครับ คือตอนนี้ต้องการแต่เงินนะ เพราะว่า ผมยังไม่มีอาวุธเลยบูปินก็ยังไม่มีนะครับตอนนี้มีรถแล้ว แล้วก็ไปอย่างนี้ต่อเรื่อยๆเลยโอเครีเหมือนเดิมครับ เอา <laughs> วัยรุ่นกู พอเสร็จอีกรอบนึงแล้วใช่ไหมเราก็มาอีกรอบนึง วนประมาณสัก5รอบอ่ะน่าจะได้รอบละ100อ่ะรอบละเกือบ100นะครับ ผมจะเคลียร์ไปแบบตรงๆนะแบบเนี้ยตรงไปหนึ่ง มันจะได้จำง่ายนะครับ มันจะได้ไม่ยากมันจะได้ไม่งง ก็คือเหลือ4อันยังไม่ได้จี โซนนี้นะ ถามว่ามันแบบ ไหนไหมเขาใช้อะไรกันหมดแล้วแต่เรากระเป๋าอะไรก็ได้แล้วแต่ผมใช้กระเป๋านี่เฮ้ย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  จะหล่นไง ตกใจ แล้ว
A few moments later.
ครบแล้วครับวัยรุ่น เดี๋ยวเราลองโพสต์ขายกันดู มา ครบแล้วครับผมเดี๋ยวเราลองโพสต์ขายกันดูว่าจะมีคันรับไหมนะครับ0175787เล่นมาจนถึงป่านนี้ก็คือแบบ ยังจำเบอร์ตัวเองไม่ได้เลยนะ ขายเศษเหล็ก เฮ้ย เฮ้ย ขายเศษเหล็ก500ทับ หน่วย10ร้อยพันหมื่นนะครับ PO จุด0175787ดูจะมีคนรับไหม ไม่มีคนรับแน่เลยวะจะมีคนรับว่า15,000มะนาวต้องโทรมาดิวะ มะนาวเล่นอยู่ปะวะ น้องไม่รับสายมาหลายวันละ หมดแล้วนะตอนเนี้ยเสร็จแล้วนะ ก็เดี๋ยวผมจะ ตัดมาตอนที่เหล็กมันขายออกเลยแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันตอนนั้นเลยครับผมโอเคแป๊บนึง อ่ะโอเคครับผม ตอนนี้ก็โพสต์ไปแล้วนะครับ ถามว่ามีคนซื้อหรือยังก็ยังนะครับ ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ โพสต์เรื่อยๆ เขาจะมาโพสต์กันอีกทีดึกๆ ตะกี้ผมเห็นจริงๆนะ 500 ทับ 15,000 จริงๆ ผมเห็นแบบ อันนั้นเลย กลางคืนเลย เมื่อคืนสดๆร้อนๆเลยนะครับ จริงๆนะ โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม คือโพสต์ขายเรื่อยๆเลยนะ แบบว่าเว้นระยะก็ได้แบบ 30 นาทีโพสต์ครั้งหนึ่งหรือไม่ก็อีก10 นาทีโพสต์ครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็มีคนซื้อเอง มันออกแน่แหละ มันออกแน่ ไม่ใช่ว่ามันไม่ออก โอเคผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย